มาหมายเลข3ใครที่บวกเลขแล้วได้หมายเลข3เลขชีวิตของคุณคือหมายเลข3มาฟังกันค่ะ กล้าหาญนักสู้นักรบอะค่ะคือเกิดมาเป็นจริงๆแล้วอะค่ะพื้นดวงจะต้องเป็นคนที่ทำงานเยอะๆแบบ ต่อสู้กับชีวิตอะค่ะหรือต้องแบบ เข้มข้นคือถ้าคุณไม่เข้มข้นคุณไม่สำเร็จอะถ้าคุณไม่แบบถึงที่สุดคุณจะสำเร็จไม่ได้เลยนะหมายเลข3นี่คือต้องข้นสุดอะคือต้องข้นกับชีวิตต้องเข้มกับชีวิตต้องแกร่งอย่างเงี้ยค่ะคนหมายเลข3นะเพราะว่าคุณน่ะไปตกดวงความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวนักสู้แข่งขันท้าทายไม่ยอมแพ้โอ้โห คุณนะคะอุ้ยนะ คนหมายเลข3สำเร็จค่ะแต่เหนื่อยคุ้มไหมคุ้มฟังนะคะคนหมายเลข3อ่ะสำเร็จยาก แต่สำเร็จ แต่จะเหนื่อยเหนื่อยแต่คุ้มฟังนะคะคือคนหมายเลข3เป็นแบบนี้เลย จะมาง่ายๆสบายๆเหมือนคนเลขอื่นไม่ได้นะคะจะมาแบบว่ามีเสน่ห์ไม่มีคนหมายเลข3ไม่มีเสน่ห์เลยนะคะ ฟังนะคุณคนหมายเลข3ไม่มีเสน่ห์ทำเอาเองอยากมีเสน่ห์ก็แต่งสวยเอาเองอยากมีเสน่ห์ก็ ต้องเติมแต่งเอาเองนะเพราะว่าคนหมายเลข3ค่อนข้างจะ มันจะมีความห้าวหาญในตัวค่ะมันจะมีคล้ายๆแบบความแมนในตัวความบอยในตัวความอะไรในตัวโดยอัตโนมัติอะค่ะบางทีคุณดูสวยนะแต่คุณดูเกลี้ยวกล่อมดูแบบโอ๊ยไม่ค่อยผู้ชายไม่กล้าจีบอะไรแบบนี้ค่ะเข้าใจเนาะคนหมายเลข3จะมีบุคลิกที่เกิดมาแล้วเป็นแบบนั้นสวยหรือไม่สวยหรือว่าสวยมากหรือว่าไม่สวยเลยก็ตามคุณจะมีความดุอยู่ในตัวนะคนหมายเลข3มันจะมีเองอะค่ะแล้วคุณก็พยายามเวลาอยู่ในครอบครัวอยู่กับเพื่อนอยู่กับพ่อแม่ คนหมายเลข3ต้องลดอารมณ์ความเกลี้ยวกล่อมลงนะคะต้องลดอารมณ์ต้องใช้รอยยิ้มในการช่วยให้คนแบบเพราะคนหมายเลข3นี้ดวงนี้ไม่ได้เป็นที่รักเลยนะคะจะบอกว่าไม่ได้ดวงแบบไม่ได้แบบว่าเป็นที่รักอะไรแบบนี้เท่าไหร่นะคะแต่ก็ไม่ได้หมายนะคะคนหมายเลข3คุณฟังไว้นะคะ คุณโชคดีด้วยซ้ำคุณเป็นคนเก่งด้วยตัวคุณเองคือใครไม่ช่วยคุณทำได้ ถึงแม้ว่ามันจะไม่สำเร็จแต่มันคือบทเรียนนะคะที่จะทำให้คุณไปทำบทต่อไปได้เข้มแข็งมากขึ้น คือคุณจะเป็นแบบนี้คือเอ้ยทำไมทำอันนี้ก็ไม่สำเร็จทำอันนี้ก็ล้มทำอันนี้ก็ไม่เห็นเหมือนคนอื่นเลยคุณไม่ต้องกลัวค่ะเพราะดวงคุณมันตกเหนื่อยนะคะมันเป็นดวงนักสู้มันเป็นดวงที่แบบว่าไม่ง้อคนนะคะ คนหมายเลข3ค่ะ นิดนึงย่อตัวย่อตัวนะคะย่อตัวทำตัวสวยอ่อนหวานนิดนึงไม่ต้องค้าขาเพราะคุณทำแล้วมันขัดแย้งนะคนหมายเลข3ขาขานี่ก็โอ้โหขัดแย้งสุดๆนะคะก็เอาเท่าที่คุณทำได้แต่เชื่อเหอะมันคุ้มนะมันคุ้ม